สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับสู่ช่องPaiPaPaiนะคะ วันนี้พี่ปายได้พาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดพระแก้วนะคะ หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ในจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเดินเข้าไปในวัดพระแก้วก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เมื่อมาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นมีทหารมหาดเล็กนะคะ เปลี่ยนเวรยามค่ะ ซึ่งสามารถดูได้ในจากคลิปนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่ปายก็เดินเข้าไปในตัวที่ main entrance นะคะแล้วก็จะมีข้อห้ามต่างๆนะคะว่าอุปกรณ์ไหนสามารถบันทึกวิดีโอได้ภายในพระบรมมหาราชวังนะคะหรือวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆภายในวัดพระแก้วนะคะ ทุกท่าน
ที่นี่คนเยอะมากเลยนะคะ
การเดินทางมาที่นี่นะคะ แน่นอนว่าชุดสำหรับการที่เข้าชมในวัดพระแก้วนั้น ผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยจะต้องแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ ตามภาพดังกล่าวเบื้องต้นค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ขายตั๋วสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ 500 บาทค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ตรงที่บริเวณห้องขายตั๋วสำหรับเยี่ยมชมในวัดพระแก้วนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะเช่า Audio นะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด 8 ภาษาค่ะ สามารถเช่าได้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เขาจะมีป้ายต่างๆนะคะ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็สมมุติถ้าเป็นคนไทยนะคะ กรุณาแสดงบัตรประชาชนด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้ามาในบริเวณภายในของตัวของวัดพระแก้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆในวัดพระแก้วนะคะ ทุกท่าน สมมุติว่าท่านไหนอยากจะได้โบรชัวร์นะคะ ก็สามารถหยิบโบรชัวร์จากตรงนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งหมด 8 ภาษานะคะ เมื่อทุกคนได้หยิบโบรชัวร์นะคะ ก็สามารถเดินเข้า ชมภายในบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ทุกท่านก็จะได้เห็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ซึ่งจิตรกรรมฝาผนังนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น ไกด์แล้วก็ลูกทัวร์ชาวจีนนะคะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศรอบๆภายในบริเวณวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าสวยงดงามตระการตาเป็นอย่างมากเลยนะคะ เกิดถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ พี่ปายแนะนำให้มาเยี่ยมชมแล้วก็นมัสการวัดพระแก้วแห่งนี้ค่ะ แน่นอนเป็นที่สุดค่ะ สมมติถ้าใครชอบถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปภายในบริเวณวัดพระแก้วได้นะคะ เพราะว่ามีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลย แต่ว่าต้องmake sure นะคะว่าเราจะต้องยืนถ่ายรูปเพื่อให้ถูกกาลเทศะนะคะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายใน รอบๆของตัว วัดนะคะ ทุกท่านก็คือ จะเห็นว่า ศิลปะของประเทศไทยเราเนี่ยไม่แพ้ชนชาติใดในโลกเลยค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะของวัดพระแก้วค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปนมัสการพระแก้วมรกตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบนอกนะคะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาไหว้พระกันเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นรอบนอกอุโบสถนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพระแก้วมรกตค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ เราต้องถอดรองเท้าแล้ววางไว้ที่ชั้นรองเท้านะคะ อยากจะเรียนให้ทราบว่านะคะ จุดเดียวของใน วัดพระแก้วนี่คือเราห้ามถ่ายรูปหรือวิดีโอในพระอุโบสถนะคะ อันนี้พี่ปายถ่ายมาจากรอบนอกค่ะ เพื่อทุกคนได้เห็นนะคะ นี่ก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะที่สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ปายก็เดินรอบๆบริเวณพระบรมมหาราชวังนะคะ หรือแล้วก็วัดพระแก้วค่ะวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกท่าน พี่ปายคิดว่าทุกท่านคงชอบคลิปพี่ปายไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะคะ
ทุกคนว่าวัดพระแก้วเป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะคะ เป็นพระราชวังที่ใหญ่มากๆค่ะเกิดถ้าใครมากรุงเทพอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ วันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ